บ้านสวนผักหวานสวัสดีจ้าสิพาไปเก็บ ไปลักบ่แม่นไปเก็บไปลักบักทั่วยายมาดเด้อจ้ะบัดนี้ ไปลักบักทั่วยายมาดโอ้ใบเตยเราก็งามเด้อจ้ะใบเตยคุณยาย มันมีบ่ล่ะบักทั่วเนาะลักบักทั่วคุณยายก็ก็ตำป้าบักทั่วคือไม่ตะเพียบัดนี้โอ้สี่หาหน่วยไปตำได้กินได้อยู่เด้อจ้ะบักทั่วไปตำเพราะบ่ได้ซื้อคุณยายปลูกเราปลูกปันกินเราดุได้ยายมาดหาแม่แบบนี้บ่ได้อีกละตั้งแต่เกิดมาชีวิตนี่เห็นแต่ยายมาดเฮ็ดเวียกบ่เคยเซาเฮ็ดเวียกกับตาอินเฮ็ดตลอดกับตาอินทุกทุกจนฮอดมื้อเฒ่ายายมาดกับตาอินบอกให้เซาก็บ่เซาความสุขของผู้เฒ่าเนาะเด้อจ้ะวางไว้ก่อนเดี๋ยวตำหมากถั่วแกงแกงผักหวานใส่หมูหมู่บ้านยังเหลือมีเพื่อนกินข้าวหาหมู่กินข้าวจ้ะเบิดแล้วอะมีแต่เพี้ยตำแค่นี้ล่ะตำหลายมันบ่แซ่บตำน้อยๆมีแต่เพี้ยแม่แม่แล้วมีอีกอยู่บ่สวนคุณยายบักอื้อปาดยายเช็ดอันขยะสังขยาฟักทองปันกินเด้อบักอื้อคุณยายทานตะวันตายเบิดละมันเบิดอายุขัยนะมันอยู่ได้บ่เหิงดอกทานตะวัน มาทางลัดจ้ะ ทงนาไป ไปเฮือน บ้านสวนผักหวาน ได้กำหนึ่ง โอ้ยหยาหยาหยา ดอกกุหลาบ สีแดง สีขาว สีเหลือง สีชมพู อ่องตอง แต่ต้นไม้ รักต้นไม้ รักธรรมชาตินะจ๊ะ มีแต่ต้นไม้อ้อมเฮือนอ้อมซาน ต้นโมกก็ออกดอกจ้ะ หอมไม่ได้จ้ะดอกโมก หอมทั้งวันทั้งคืน ดอกโมกหอมจะหอมสดชื่น ทั้งดอกแก้ว ดอกแก้วก็หอมคือกินวานิลานี่จ้ะ แก้วทางหน้ากาละเวกก็หอม กระดังง่าก็หอม มีเบิดกูดอก หนวดฤาษีเขาฤาษี คือตำบักทั่วที่จะบันหิ้วเขา ข้างเทิงยังไม่ได้ออกดอกเลยดอกต้นโมกเขางามใหญ่สวย ใบใหญ่งาม เอาน้ำน้ำล้างข้าวนะจ๊ะ ล้างข้าวหุงข้าวเจ้า ล้างข้าวแล้วก็มาหดมัน ตำหมากทั่ว ตำหมากทั่ว ตำ ตัวนี้ผัดเพียลง เพียลงตัวนี้ ตำทั่วได้ไป